สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปดูว่าไปเรียนหนึ่งวัน ว่าเราทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน
อีนี่ถ่ายละอีนี่ถ่ายละ
สวัสดีค่ะทุกคน
ไปห้องน้ำก่อน
เอาละครับวิชานี้ก็ผมไม่รู้นะครับมันคืออะไรเพราะผมเข้ามันแค่สองครั้ง
ตอนนี้เราพักอยู่นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะออมสินนะคะ
ออมสิน Fly to Love ค่ะ
จริงค่ะไปไอ National Flying to Love OMSIIIIN_ ค่ะ I 5ตัวนะคะ
มั่นเนาะ
มีแก๊งชายแท้แท้แท้
ชายแท้เก่าชิง
ใครแพ้ก่อน
ไม่รู้ กูขำไปกันอะ
มีอะไร
เอาไอ้ตันแต่ว่าอะไร
เก่าชิงอ่ะมันเป็น
เอาพี่ทำไมขำอะ
กูขำไหมแปลว่าอะไรมันเป็นหนังฮ่องกงอ่ะใช่ป่ะกูพูดชื่อก็แฟนพันธุ์แท้ไงคนนี้คือแฟนพันธุ์แท้
หวานเนาะ
อืมอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออ
ท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆนะคะ
ก็แบบ
แจ่มใสเหรออีดอก
คือ
เมื่อวานฝนโคตรตกหนัก
โคตรตกหนักมึงคนที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ภาษาไทยแบบใด
ถ่าย vlog บ๊ายบายนะคะ vlog YouTube นี่นะคะเพื่อนๆเรากินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่
เพื่อนๆนะคะ แนะนำอาหารที่กิน
รีวิวหน่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
เป็นหมี่คลุกค่ะ เป็นแบบพิเศษใส่เลือด
อร่อยไหมคะ
อุ้ยอร่อย
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้50ค่ะ
อันนี้ทานอะไรคะเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน ก็คือพลาดไม่ได้ ติดหวานนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่
คือต้องมากินก๋วยเตี๋ยวป้า
อันนี้หวาน อันนี้คืออะไรอ่ะอยากกินอะไรเดียวดิ
คือแซ่บ
นี่อะไรอ่ะ
นี่
แหกตาดูสิ
เปิดสมาชิกใหม่ตัวนะคะ
เออให้ซื้อกันถ่ายสักที
อ่ะคนนี้ชื่ออะไรคะ
และนี่นะคะคือหนึ่งในบุคคลที่สนิทกับป้าร้านขายของแล้วก็ซื้อบ่อยที่สุดนะคะ ปกติเวลามาจะซื้ออะไรคะ
ซื้อแป๊บซี่
แล้วทำไมวันนี้เปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตคะ
อยาก healthy
กินแป๊บซี่ทุกวัน
เขาเข้าห้องผิด
อ๋อ
เข้าห้องไหนอ่ะ
เราก็คิดว่าคนข้างหน้าเราเป็นใคร
เราถ่ายแล้วเราถ่าย
เราไปถ่ายเขามาแล้วค่ะเขาตื่นเต้นมากที่รู้ว่าตัวเองจะได้ลงยูทูบด้วยแต่เราบอกเขาไปแล้วว่าไม่รู้นะว่าจะได้ลงปีไหน แต่นั่นนะคะลงช้าก็ดีกว่าไม่ลงนะ
เราจะมาพูดประวัติคณะเรานะคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแปะคนอื่น search Google เดี๋ยวแปะ แปะอย่างนี้ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็กิน
2 hours later.
หน้าเขาโคตรใหญ่อ่ะ
ทุกคนตอนนี้เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ปล่อยก่อน เราจะไปกินข้าวกันที่ท่าพระจันทร์
ตอนนี้ก็คือเลิกคลาสแล้วนะคะ
ยังไม่ได้เรียนที่อะไรเลยค่ะหมายถึงกู
โอ้ my god ขออภัยที่พูดคำหยาบนะคะ
เฮ้ยมันตัดจริงนะ
เด็กดูเยอะค่ะ
ความจริงเป็นคนสุภาพค่ะ แต่ก็เราก็จะ กูถ่ายตัวเองไง What the fuck? มาค่ะเข้าน้ำกันนะคะ
เข้าน้ำก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวกลับมา
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ ไม่รู้นะคะ แต่ว่านี่คือสมาชิกทั้งหมดของเรานะคะ ค่ะเราอยู่กันที่ ที่ไหนนะชื่อร้านอะไรนะ แอล แอลเหรอ นั่นแหละค่ะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นเด็กท่าพระจันทร์น่าจะต้องเคยมากิน
สวัสดีค่ะ ไอ้พวกนี้เป็นเฮียอะไรกันก็ไม่รู้ ด่าคนถ่ายหน่อย
ใครคือคนถ่ายแล้วนะอีนี่พวกเฮียเนี่ย ก่อนที่ vlog นี้จะได้ลงนะคะ จะบอกว่ามันผัดมาหลายวันหลายปีหลายชาติมากบอกว่าจะถ่ายจะถ่ายจะถ่ายแต่ก็ยังไม่ถ่ายแล้วก็ให้เพื่อนให้บอกเพื่อนว่าให้แต่งหน้าแต่งตัวมาดีๆทุกวัน แล้วก็แบบ กูไม่ได้ตื่นเช้า ในที่สุดก็ได้ถ่ายสักทีนะคะแต่ว่าถ่ายตอนนี้ปี 2025 อาจจะไปโผล่ตอน 2030 ก็ได้
ลงช้าดีกว่าไม่ลงนะคะ แต่ว่าขอบคุณค่ะ
ตามนั้นค่ะทุกคน
See you ค่ะ next year
ดาราใหญ่
นี่เรา
เป็นไกด์เลยค่ะ เป็นไกด์ common คืออะไรคะนั้นบอกคนที่บางคนอาจจะไม่รู้หน่อย
แล้วก็ common ก็คือเป็น common ของคณะอีนี่วีนะคะ ขออนุญาตตัดออกนะคะ
โอเคค่ะ
คือเราจะไม่ปล่อยให้คำหยาบหลุดรอดเข้าไปนะคะ
ไม่มีอยู่ในซีนนะ เพราะว่าคำหยาบทุกอย่าง
โอเคค่ะทุกคนมา เรา
แล้ว common นี่พิเศษไงคะ ถ้าเกิดเป็นคนนอกเข้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะไป common ของคณะเรานะคะ คณะของเราคือ PPE นั่นเองนะคะ ก็คือได้แค่คนในคณะเท่านั้นนะคะ
คณะนี้นะคะ รักษาผลประโยชน์สูงสุด
แล้วก็จะมีการสแกนหน้านะคะ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือค่ะ
คือถ้าเกิดใครไม่ใช่ก็เข้าไม่ได้นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนเผื่อน้องๆคนไหนมาดูนะคะ แล้วสงสัยว่าจากประตูท่าพระจันทร์เดินไปคณะเรายังไง นี่ค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ นี่นะคะทุกคนเราได้น้ำมาแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินต่อนะคะ
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ ทนไม่ได้หรอกอย่างนี้กูอยู่ไม่ได้แน่
ไม่ไหวเล่นผ้าทำไมต้องหาอะไรทำเดินไม่ไหวแล้วก่อไว้ก่อน ไม่ไหวแล้วหลวงคอต้องหลวงคอเออนิดนึง
บ้านนอกบ้านนาฝุ่นกันเยอะอย่างนี้แหละรถวิ่งกันเยอะ
ตอนนี้เราก็ถึงคณะของเราแล้วนะคะ
อันนี้ไม่หวาน
อร่อยไหมคะ เราขึ้นไปดูชั้น2กันเลยไหมคะ ไปโชว์ห้อง common
โอเค ชั้นสอง
Common room ห้อง common room อธิบายอีกทีค่ะว่ามันคือห้องอะไรคะ
มันเป็นห้องแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าแบบทำอะไรก็ได้อย่างเช่นเห็นไหมคะคนนี้ก็กำลัง sleep อยู่นะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ใครก็เข้าได้นะคะเพราะอะไรคะนี่ดูนะคะทุกคนดู นี่
Oh my god ว้าว
เข้ามาเลยค่ะใช่ค่ะ ข้างในก็จะ กว้างขวางมากนะคะ นี่นะคะและนี่คือเพื่อนๆของเรานะคะทุกคน และนี่นะคะคือเส้น
เรามาซื้อเตาบินที่ตึก BBA นะครับ
คือจะบอกว่า UPP อย่างหนึ่งที่ต้องทำใจก็คืออาจารย์จะชอบหายตัวไปบ่อยๆนะคะ
อาจารย์
ไม่ใช่หายค่ะเขาไม่มานะ
วันนี้อาจารย์นะคะแต่เขายังมีความตั้งใจอยากสอนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาตอนบ่าย 2:50ทุกคนคะ
มันเกิดอุบัติเหตุ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ปัญหาก็โทรแจ้งนะคะ
เรา
นี่นะคะทุกคนก็คือพอเมื่อกี้เราโทรหาเบอร์ต่อบินใช่ไหมมันก็กลับมาให้เลยแต่ประเด็นคือตอนนี้คืออ๋อ
โอ้ย
นี่ค่ะทุกคน
โอ้ย
กว่าจะได้กิน ไปค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า birthday but with me นะ
ไม่เหมือนกันอะกับไร
เป็นแบบปั่นไง ไหนรีวิวหน่อยค่ะสั่งอะไรไปคะ
สั่ง
เป็นงี้เหรอ
เป๊ปซี่สลัดซี่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กันค่ะอย่าสร้างความเนื้อมีเดี๋ยวโดน TikTok แบน
อันนี้ถ่ายอยู่ปะ
อายุ
จริงเหรออาจารย์มาแล้วเหรอ
ไหนบอกบ่าย 2:50นี่เดี๋ยวมาดู
ทุกคนดูนี่สิ่งที่คณะเรามีให้คือตู้ยาฉุกเฉิน
ดีมากๆเลย
ตรงนี้นะคะเดินพุชแล้วก็นี่
ดีมากปึ้งใครนะก็ไม่รู้
มีถังขยะสีชมพูอยู่ด้วย
จริงแล้วนี่ตู้อะไร
ตู้ดับเพลิงถ้าไฟไหม้
คนเลิศคนเลิศ
เราเรียกได้เลย เมื่อกี้ผมพูดอะไรคะตัดออกเลย
นี่ค่ะทุกคนจะถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะถึงห้องเรียนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปทำหน้าที่นักเรียนที่ดีก่อนนะคะทุกคน แล้วว่าไม่ใช่วิชาคณะนะ
ตอนนี้เรากำลัง discussion เกี่ยวกับงาน